การจะแต่งอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะเอารถที่เรามีในร้านนะครับ มาแต่งให้ลูกค้าได้เลย ซึ่ง Msx เราเนี่ยมีเยอะมากนะครับ ลูกค้า มีเยอะเลยแหละครับ อยู่ข้างในอีก ยี่สิบสามสิบ คันนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาแต่งประกอบจัดทรงให้ลูกค้าแบบนี้เลย Money Racing สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวนะครับ รถประกอบแต่งจากทางร้านเรานะครับ อ่า ตัวรถเป็น Msx SF นะครับ แต่งสวยๆเลย ถ้าเป็นทรงนี้ก็ร้านเราเป็นที่แรกนะครับ ที่ดัดแปลงมาใส่กับ Msx นะครับ อ่า ถ้าชอบแบบนี้ก็สั่งได้นะครับ ไม่แพงครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ลูกค้าได้แบบนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพามารีวิวว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ ในรถคันนี้ลูกค้าจะได้อะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ อันนี้พาดูรอบคันกันก่อนนะ โอเคครับ อ่า ถ้าลูกค้าสั่งแต่งกับทางเรา เราก็จะเลือกรถมาจัดการให้นะครับ ชุดแฮนด์เนี่ย เราใส่ของใหม่ให้เลยนะครับ ปลอกแฮนด์มือเบรกมือคลัตช์กระจกเนี่ย พวกนี้ของใหม่หมดเลย แล้วก็ชุดสีหน้านะครับ เราเก็บใหม่หมด สีบางโคนเก็บใหม่นะครับ เงาๆเลยไม่มีรอยเลยนะครับ สีล้อเราก็พ่นให้ใหม่นะครับ ลูกค้า มีการล้มล่างให้นะครับ อ่า นี่คือสีตัวรถเนี่ย สีข้างพวกเนี้ยเราเก็บใหม่หมดเลยทั้งคันนะครับ ส่วนพวกชุดแต่งอะไรก็ใหม่อยู่แล้ว แล้วก็สีเครื่องเนี่ย สีเครื่องพวกนี้เราเก็บให้ใหม่ โอเค ส่วนท่อก็ลูกค้าเลือกได้นะ จะเป็นแบบเคปล่าหรือว่าเป็นไทเทแบบนี้ลุ้งๆสวยๆนะครับ คอท่อก็ใหม่หมดเลย ยาวไปถึงนู่นเลย ประมาณนี้ครับ ล้อหลังก็เก็บให้เรียบร้อย มีกันดีดหลังนะครับ มีท้ายสั้นไฟท้าย อันนี้คืองานโดยรวมที่เราเก็บให้นะครับ ก็จะมีขาตั้งแต่งเข้าไปด้วยนะ ดูสีกันชัดๆสวยๆเลย ลูกค้าได้ไปก็ไปขับอย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องห่วงเลย วันนี้พามาชมนะครับ สั่งได้นะครับ เลือกสีได้ว่ามีดำ มีแดง มีขาว มีเหลืองแทบจะทุกสีนะครับ ทำสีได้หมดนะครับ สั่งเราได้นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนมีครบนะครับ อ่า อันนี้พามาดูกันแบบละเอียด รอบคันแบบละเอียดนะครับ อันนี้ลูกค้าคันนี้ลูกค้าสั่งไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมแค่เอามาถ่ายให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อ่า อย่างคันนี้ก็ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท อ๋อ ลืมบอกอีกอย่างนะครับ โซ่สเตอร์ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลย นี่นะ โซ่สเตอร์เปลี่ยนให้ของใหม่ สีสวิงองสวิงอาร์มเก็บใหม่หมดเลย แล้วก็สีเครื่องนะครับ อ่า สีเครื่องตรงนี้เราก็เก็บให้ใหม่นะครับ เอาไปพร้อมขับได้เลย เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ กุญแจเป็นกุญแจเดิมโรงงานเลยนะครับ เครื่องดีพร้อมขับใช้งานนะครับ นี่ไฟหน้าปรับได้สองสีนะ สวิตช์จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ากดอีกทีเป็นสีเหลือง ปิดได้นะครับ มีสีเหลืองสีขาวนะครับ อ่าประมาณนี้ ก็ดูไฟเลี้ยว ติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวทั้งหน้าและหลังนะครับ ซ้ายขวา ไฟเลี้ยวเราใส่เป็นของใหม่นะครับ อ่า ไฟเลี้ยวหลังนะครับ เป็นไฟท้ายที่มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ เสียงท่อก็นุ่มๆครับ ตามสไตล์ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ Money Racing Shop นะครับ พิษณุโลก สั่งประกอบแต่งแบบนี้สวยๆ การจะแต่งอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะเอารถที่เรามีในร้านนะครับ มาแต่งให้ลูกค้าได้เลย ซึ่ง Msx เราเนี่ยมีเยอะมากนะครับ ลูกค้า มีเยอะเลยแหละครับ อยู่ข้างในอีก ยี่สิบสามสิบ คันนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาแต่งประกอบจัดทรงให้ลูกค้าแบบนี้เลย อ่า ถ้าชอบก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ